สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ วันนี้ก็มาอยู่กับเรา <coughs> midagi gamer Channel นะคะ ซึ่งวันนี้เรามาอยู่กับเกมอะไรเอ่ยตึ๊ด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  ANIME GACHA นะคะ ก็เกมนี้เป็นเกมอะไร นั่นสินะมันคือเกมอะไรล่ะ ใครรู้บ้างอะใครรู้บ้างเหรอ ไม่เราไม่รู้นะเราใสๆ <laughs> คือตอนแรกนะคะเรามีเยอะมาก แล้วของมันก็เสื่อมมันก็หายไปหมดเลย ซึ่ง แต่พอวันนี้ เราได้ของเทพกว่าเดิม นั่นก็คือ คือ ตัวหกดาวของเรานี่เอง คือคราวที่แล้วไม่มีหกดาวใช่ไหมตานี้เรามีแล้วนะ เกมนี้จะเป็นเกมแนวไหน เกมแนวจับกาชาไปเรื่อยๆค่ะ เราก็จะลองมาจับให้ดูกันนะ แนวจะเป็นคอลเลกชันไปเรื่อยๆนะคะเนี่ยมีเลยซึ่งตัวที่มันเยอะที่สุดนี่คือห้าดาวนะคะ ซึ่งจะเป็นตัวระดับสูงสุด แต่ว่าอันนี้จะพิเศษหน่อยค่ะ มันจะมีอยู่ตัวหนึ่งที่เป็นหกดาว อยู่ไหนวะ อยู่นี่หกดาว Crush Peace Valentine นะคะ อ่านถูกปะ ถูกปะ เออ ช่างเถอะนะคะ ซึ่งเกมนี้เป็นเล่นยังไง จะเป็นเกมแนวเบื่อๆหน่อยนะ ก็ก่อนอื่นเลยค่ะ ก็เราอยากได้เซตไหนเราก็กดไปก่อนเลยเนาะ เออเราอยากได้เซต School Festival นะคะ ก็กดเข้าไป แล้วมันจะขึ้นหน้านี้มาให้ค่ะ อันนี้เป็นตัวละครทั้งหมดที่กาชานี้มีนะคะ เราจะสุ่มให้ สีฟ้าคือสองดาวนะคะ สีเขียวคือสามดาว ส่วนสีแดงคือสี่ดาว ส่วนสีทองนะคะ หรือสีเหลืองก็คือห้าดาวนั่นเองค่ะ ส่วนสีรุ้งก็คือหกดาวนะคะ ที่เราให้ดูเมื่อกี้ไป จะกดกาชาไง มันจะมีทั้งหมดสองแบบนะคะ หนึ่ง ให้เรากดเองค่ะ กดคำว่ากาชา หรือสอง กดคำว่าออโต้นี้นะคะ แล้วมันจะสุ่มเรื่อยจนกว่าจะหมดเซต ส่วนคูณสองนี้นะคะ มีไว้ทำอะไร มาลองดูกัน กดแล้วมันจะเร็วขึ้นคูณสองนะคะ เอ๊ะเราได้สีแดงด้วย เอาละค่ะ แต่ถ้าเราไม่เอาคูณสองนะคะ มันก็จะช้าๆอย่างนี้ วันนี้นะคะ เราจะไม่ได้มาจับกาชาให้ดูนะ เราจับจนเบื่อแล้ว เราจะมานี่ค่ะ โหมดนี้กันเลย Battle นะคะ โหมด Battle จะมีหลายรูปแบบนะคะ มีตั้งแต่ E E อ่านไม่ออก อืมนะคะ เราก็จะกดเอาไปอันนี้ มันก็จะมีโหมดให้เลือกนะคะ ซึ่งเราจะใช้โหมดอะไรดี เอาโหมด Darkness Cave แล้วกันนะคะ กดเสร็จแล้วอย่างนี้เนี่ยจะมีเลเวลบอกไปเรื่อยๆนะ ซึ่งมันจะเล่นไปเรื่อยๆจนกว่าเราจะตายค่ะ เราจะเป็นไงมาดูกัน กดคำว่า start battle นะคะ กดกันเลยให้มันกดไป <laughs> เดี๋ยวคนเดียวก็ตายแล้วเหรอ กากจริงๆเลยนะนายนะ นี่ค่ะ ถ้าเราเลือดลดเนี่ย เราชนะพอดีเนี่ย มันก็จะรีเจนเลือดให้ใหม่นะ มา จะตายไหม ไม่ตายว่ะ อะไรวะ เฮ้ย เซ็งชะมัด มาเล่นกันต่อเลย เกมนี้ไม่ค่อยสนุกนะ แต่ว่าเพลงมันก็มันดี แต่เรากลัวติดลิขสิทธิ์ไง ก็เลยไม่เปิดนะคะ ก็ขออภัยด้วยเนาะ เกมนี้นะคะ ออกแนวน่าเบื่อใช่ไหม ก็มันก็น่าเบื่ออยู่แหละ แต่เราก็ขอโหลดมาเล่นสักครั้งนะคะ ส่วน เอ่อ Pixel Survivor เนี่ย เราลบเกมมันทิ้งไปแล้วนะ ซึ่งเกมนั้นเนี่ยข้อมูลมันหายค่ะ เราก็เลยลบทิ้งไปเลย ก็ขอประทานอภัยอย่างสูงนะ สำหรับคนที่รอดูคลิปนั้นอยู่ ก็คงจะไม่มีภาคต่อไปแล้วนะคะ ไม่ต้องห่วงค่ะ เราก็จะมีเกม Minecraft แล้วก็เกมอื่นอีกสองอีกหนึ่งเกมนะ แล้วก็เกมนี้เกมนึง หรือว่าไม่แน่เราถ่ายคลิปนี้เสร็จเราอาจจะลบเกมนี้ทิ้งนะ แล้วก็ไปโหลดเกมใหม่ก็ได้อะไรประมาณนี้นะคะ แต่เราเสียดายตัวหกดาวเล็กน้อยนะเนี่ย แต่ช่างนะคะ เพื่อผู้ชมที่รอดูทุกท่านนะคะ เราก็ทำได้นะ ใครโทรมา เอาละค่ะ แล้วก็มาเล่นกันต่อนะคะ อ้าว เข้าเกมใหม่ What the fuck เมื่อกี้ขอลดเสียงหน่อยนะคะ ทำไมต้องมาเริ่มใหม่ด้วยล่ะเนี่ย เชอะใครง้อกันยะ บัดโถเอ้ย เอาใหม่นะ Darkness Cave นะคะ ซึ่งถ้าเราเล่นค้างไว้เนี่ย แล้วเรายังไม่ตายเนี่ย มันก็จะยังอยู่เลเวลที่เราค้างไว้ก่อนนะคะ มาเล่นกันต่อเลย มาลุย ฉันไม่ยอมแพ้แกแน่นอน เจ้าพวกกระต่ายดำ เอ๊ะกระต่ายหรือแมววะ กระต่ายกระต่ายเออ ไม่ตายสักที เหลือไว้ทำไมแปดร้อยเจ็ดสิบ เอ้ยแปดร้อยเจ็ด นี่ค่ะ ถ้ามันมีขึ้นอันนี้นะคะ จะแปลว่าจะเป็นเอฟเฟกต์พิเศษนะคะ <coughs> โอเค เล่นไป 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 คือเราเนี่ยยังไม่สมัครอย่างเป็นทางการนะคะ เราก็เลยไม่สามารถลงคลิปที่เกิน สิบห้า นาทีได้ แล้วตอนนี้นะคะ ก็มีแก๊งเพื่อนของเราเนี่ยกำลังแบบอยากจะ cast เกมนะคะ เมื่อวานก็มาคุยกันเรื่องอุปกรณ์อย่างนี้ต้องใช้อะไรบ้าง เกมอย่างไรควรจะ cast กันก่อนนะคะ ก็ <coughs> เพื่อเราก็ใช้ iOS นะ ซึ่งคนที่เขาเป็นสนุกสนานล่าเริงนะคะ น่าจะมีผลงานเร็วๆนะคะ เขา หาแอปบันทึกหน้าจอดีๆที่เหมาะสำหรับเขาได้แล้วนะคะ อืมถ้ามีอะไรก็แนะนำหน่อยนะอืม เพราะว่าเราก็แบบไม่ค่อยเก่งนะไม่เก่งเหมือนนัก cast เกมเหมือนคนอื่นๆเขา เราก็ขอแบบเป็นพวกกากนะยังไม่เก่งไม่เก่งกล้าสามารถ เป็นหมดอุ้ยไม่ใช่แล้ว ก็ไม่เก่งขนาด พวกนัก cast เกมดังๆนะคะ ไอดอลนัก cast เกมของเราหรือ ไอดอลนัก cast เกมของเราก็คือพี่แป้งซิบบิ้งนะคะพี่กิปปุริ จากกิปปุริ Channel และแก๊งอาจจะอะนะคะแล้วก็คนอื่นๆอีกอย่างเช่น พี่เอ๋งถ้าจะไม่ผิดนะแล้วก็ดูหลายคนค่ะบางคนก็รู้จักนะแต่ไม่ได้ติดตามเพราะข้อมูลมันจะเต็ม แล้วเพื่อนเราอีกคนนึงค่ะก็ cast เกมนะคะมีสมาชิกเยอะกว่าเราอีกเนี่ย เขาเป็นผู้ชายนะคะ cast Minecraft มา นั่นก็คือ จะบอกชื่อดีไหมหนอ นั่นก็คือ Mister New Channel นั่นเองนะคะ ใครที่ติดตาม Mister New Channel นะคะก็จะเห็นนะคะว่าเขา cast กับเพื่อนแล้วก็ cast Minecraft ด้วยซึ่ง Minecraft นี่เป็นจุดเด่นของการดูเลยนะ เราก็ติดตามเขาอยู่เหมือนกันก็ แหมเป็นเพื่อนกันก็ช่วยๆกันไงแบบอะไรประมาณนี้นะคะ สมาชิกเรารู้สึกจะมีสี่คนเนาะแต่นิวเนี่ยก็จะมีเอ่อ สิบคนนะคะก็รวมเราด้วยก็เป็นสิบคนนะ แหม ก็นะคะเริ่มเริ่มต้นก็จะเป็นอย่างเงี้ยค่ะ อืมอย่างที่บอกนะคะ Pixel Survivor เนี่ยตอนนั้นน่ะมันเริ่มหัวร้อนไงก็เลยอาจจะมีคำหยาบ คำหยาบบ้างมั้งนะคือคำหยาบมันมีเยอะมากเลยคลิปที่แล้วก็เลยเพื่อนที่ดูเนี่ยก็บอกว่าเฮ้ยคำหยาบมันเยอะไปอย่างงู้นอย่างนี้ก็เลยปรับเปลี่ยนมาเป็นแบบ เอาล่ะเราจะพยายามไม่พูดนะคะยกเว้นหัวร้อนจริงๆก็จะพูดนะคะซึ่ง เกมนี้ไม่ค่อยหนุกเลยเนาะที่จริง แต่ว่างๆเดี๋ยวเราจะลบเกมนี้แล้วก็ไปโหลดเกมใหม่มานะ แล้วอีก channel หนึ่งนะคะเรามีสอง channel อย่างที่บอกไปเนาะ อีก channel หนึ่งนะคะมันพังไปแล้วก็คือเครื่องที่ทำ channel นั้นอ่ะ มันเจ๊งไปนะคะก็รอซ่อมอยู่ก็ อีกไม่นานก็จะมีผลงานใหม่ได้นะคะ แล้วกะว่าจะไปเปลี่ยนชื่อ channel ด้วย แหม โอ้ตอนนี้ก็ cast เป็นเวลาแปดนาทีแล้วนะคะประมาณสิบนาทีเราว่าเราจะเลิกนะคะเพราะว่า กลัวมันจะเกินสิบห้าเพราะเราจะ cast เพลินเกินไปหน่อย เราเป็นคนเล่นเกมแล้วเล่นเพลินซะด้วยสิ อ่า ไหนข้อมูลเต็มอีกแล้ว ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยว อืม เอื้อโดนตบเต็มๆเลย เอื้อเอื้อ เจ็บชะมัดเลย มา ใครจะยอมนายกันเล่า อืม ใกล้สิบนาทีแล้วนะคะ โอ้สิบหกแล้วเราไม่เคยเล่นได้ไกลขนาดนี้มาก่อนเลยนะเนี่ย เราจะตายไหมวะ ไม่กล้าพูด เราจะไม่พูดนะคะ ว่าเราจะตายตอนไหน เพราะเราไม่รู้ เรากลัวตายอ่ะ กลัวแบบเฮ้ย ตายตรงไม่ตาย พูดปุ๊บ ตุบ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 ตายเลย อะไรประมาณนี้ กลัวเหลือเกิน มาเลยเทพธิดาหกดาว ไปเลยจ้ะสองหมื่นไปเลย ไปตายที่ไหนก็ไป ตายแล้วเฮ้อเฮ้อเฮ้อ เอาละค่ะ เริ่มใหม่เริ่มใหม่ เอาละค่ะ ก็ครบสิบนาทีแล้วนะคะ ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะคะ และ subscribe ให้ด้วยนะคะ ฉะนั้นวันนี้ก็ขอละตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย ชอบอย่าลืมกดไลค์นะคะ